ครับสวัสดีครับผม JEANPACKS นะครับและวันนี้นะครับอยู่กับผมกับการเล่นกล้ามเนื้อทั้งตัวด้วยดัมเบลคู่เดียวนะครับ คำว่าดัมเบลคู่เดียวเนี่ยคือไม่ต้องมีเบาะไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับ คำว่าเล่นทั้งตัวนะครับคือเราจะได้เล่นทั้งกล้ามขาด้านหน้าขาด้านหลัง ท้องอกหลังแขนนะครับผมเรามาดูกันว่าจะมีท่าอะไรบ้างนะครับมาถึงท่าแรกเลยนะครับผมเรามาเล่นขาข้างหน้ากันก่อนนะครับข้างหน้าเนี่ยเริ่มต้นจากนี้นะครับยืนขาไขว้กันนะครับ ถือสองข้างนะครับชื่อท่าว่า split squat นะครับ ย่อลงมา เริ่มแตะที่พื้นนะครับเข่านะครับไม่เด้งไปข้างหน้าจนเกินไปอยู่กลางๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นตรงๆฮึบเนี่ยอันนี้จะถือว่าเราถือทั้งหมด10 โลนะครับลงไป แตะลงมาเบาให้จินตนาการข้างล่างเนี่ยเหมือนมีไข่นะครับขึ้นถ้าเกิดแตะแรงปึ้มอย่างนี้แตกเข่าเราก็แตกเหมือนกัน ลงมาเบาแตะเข้าไปอย่างนี้ ถ้าทำถูกเนี่ย ทั้งขาด้านหน้าขาด้านหลังจะเมื่อยมากนะครับผม10 ทีนะครับ ฮึบ ลงไปมองข้างหน้าเกร็งท้องตัวตรงนะครับ ท่าที่2นะครับเราจะมาเล่นขาด้านหลังกับก้นนะครับ นอนลงไปที่พื้นเลยนะครับ นี่ ต่อไปเอาดัมเบล2ก้อนไว้ตรงนี้ ยกตัวเองขึ้น บีบลง ลงไปก่อนแล้วก็บีบขึ้นข้างบน ลงแล้วบีบก้นขึ้นข้างบนนะครับผม ค้างข้างบนด้วยนะครับ ท่านี้ก็เหมือนกันนะครับ12 ทีนะครับ บีบแล้วลง ขึ้นแล้วลงถ้าอยากโดนก้นมากขึ้นอยากให้ทดลองนะครับ ยก ปลายเท้าขึ้น ยืนด้วยส้นเท้านะครับ บีบแน่นๆลง บีบแล้วลงนะครับ ต่อไปนะครับ ระวังดัมเบล1อันกันก่อนนะครับแล้วก็มาทำท่า Russian Twist กันนะครับ อันดับแรกเนี่ย เรา ทำตัวให้ขึ้นมาเป็นกล้วยให้ได้ก่อนฮึบอย่างนี้ ถ้าเทคนิคการทำเป็นกล้วยนะครับให้ลองไปดูในคลิปที่แล้วนะครับวิธีการทำ leg raise นะครับเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้เราโดนท้องแน่นๆเลยครับเป็นกล้วยคืออย่างนี้ ฮึบฮึบพออย่างนี้เสร็จปุ๊บลงไปเลย ฮึบ ท่านี้เนี่ย30 วิครับ ท่าที่4นะครับ เล่นอกกันจากท่านอนอยู่เลยเหมือนเดิม ง่ายมากนะครับ นอนลงไป ถือดัมเบล2ก้อนนะครับ เอามือพักข้างล่างก่อน เชิดอกขึ้นกดหัวไหล่ลง ฮึบอย่างนี้นะครับ ดัมเบลขึ้นมาแล้วผลักขึ้นตรงๆ แล้วบีบอกข้างบน ถ้าเราไม่บีบอกจะเป็นงี้นะครับ ฮึบอกไม่เชิดขึ้นและบีบหัวไหล่ขึ้นอย่างนี้อย่างเงี้ยผิดนะครับ กดไหล่ลงและยกอกขึ้น ลงผลักขึ้นตรงๆฮึบ2แล้วบีบอกขึ้น3บีบอกขึ้น บีบอกขึ้น นี่นะฮะ12 ทีเหมือนกันนะครับ ครับเท่านี้เองนะครับผม ต่อไปท่าต่อไปนะครับท่าที่5นะฮะเราจะมาเล่นหลังกัน ลุกขึ้นมานะครับเล่นหลังนี้ง่ายมากๆเลยคือให้เรา เอามือพาดไว้นะครับ ฮึบ มือจากข้างล่างและดึงขึ้นข้างบน ครับ อันนี้เนี่ยท่านี้ ได้หลังเต็มๆนะครับ คนที่ทำผิดคือยังไง คือไม่ขึ้นด้วยไหล่ก่อนเป็นอย่างนี้ สังเกต นะครับ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยจะโดนแขนเต็มๆเลยนะครับแต่ถ้าอยากได้หลังต้องส่องตัวนี้ไปก่อน อย่างนี้ นี่ บีบหลังเต็มๆ ขึ้นมา สองข้างนะครับ ขึ้น ขึ้นอย่างละ12ทีง่ายมากๆนะครับขึ้นไป ลงขึ้นเกร็งท้องดีๆนะครับ คนที่ทำผิดก็คืออย่างนี้ เหวี่ยงหรือว่าศอกไม่นิ่งเป็นอย่างนี้ นะครับแค่นี้เองนะครับ ทั้งหมด7ท่าดัมเบลคู่เดียวเล่นที่บ้านได้เลยคลิปสั้นๆกระชับอย่างนี้ที่ JEANPACKS เท่านั้นนะครับผมอย่าลืม subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ